สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ยายไหมจะมาทานสลัดค่ะ สลัดผักอร่อยอร่อยค่ะ แล้วก็เมนูเบาๆสำหรับท้องเราค่ะพี่น้องค่ะ ทานไม่หนักท้อง ไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะ แล้วก็เป็นผัก เป็นเม็ดพืชต่างๆค่ะ พวกถั่วต่างๆค่ะ เมนูนี้ควบคุมน้ำหนักนะคะเพื่อนๆค่ะ ทานแล้วไม่อ้วนค่ะ ยายไหมก็กลัวค่ะ ความอ้วนทุกวันนี้ พยายามกินอะไรให้มันแบบน้อยลงและมีประโยชน์ด้วยค่ะ ถ้าเรากินของทอดของมันเยอะเกินไปของหวานเยอะๆ มันก็ทำให้เราหน้าท้องใหญ่หนามากค่ะยายไหมตอนนั้น พี่น้องค่ะอ้วนกระดอกกระเดี้ยวางซั่นเถอะกว่าสิเอามันลงได้ โอ้ยทรมานหลายพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็บ่ต้องลดแล้วพอดีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็สบายๆแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เข้าที่เข้าทางหมดเรียบร้อย แล้วก็วันนี้จะมาทานสลัดค่ะ เบาๆสำหรับท้องเราค่ะพี่น้องค่ะยายไหมก็จะทานแค่เมนูนี้แหละค่ะ ก็จะอิ่มไปทั้งวันเลยค่ะพี่น้อง อันนี้เมนูตอนเที่ยงค่ะยายไหมก็ขนมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ค่ะพี่น้องค่ะ ความที่เราทานอาหารน้อยลง เห็นแล้วก็กินเหมือนกันค่ะ ก็มีบำรุงบ้าง ถามว่ายายไหมกินอะไรบ้าง ก็มีค่ะ มีแบบแต่ไม่กินจุกจุกจิกอะไรแบบที่เคยกินค่ะ สลัดเจ้านี้ซื้อมาในราคา60 บาทค่ะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ผักกรอบมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูสุขภาพค่ะพี่น้องค่ะนี่ เม็ดพืชต่างๆ มีถั่วมีอะไรต่างๆค่ะในนี้ค่ะ เกี่ยวกับถั่วโปรตีนทั้งนั้นเลยค่ะนี่ อร่อยมากค่ะ60 บาทนี่ไม่แพงค่ะสำหรับยายไหมว่านะ เพราะว่ามันเป็นพวกถั่วค่ะ มันแพงที่ถั่วนี่แหละค่ะพี่น้อง <laughs> น้ำสลัดก็โอเคค่ะ น้ำสลัดก็อร่อยมากค่ะยายไหมก็มีแอปเปิลค่ะ อันนี้สามีซื้อให้ทานนะคะ นี่สามีน่ารักขนาดไหนซื้อให้ยายไหมทานจะบอกอ่ะจัดไปสลัดของเธอเพิ่นว่า <laughs> น่าฮักหลายเนาะ <laughs> นี่ก็เพิ่นจัดสลัดให้ยายไหมด้วยค่ะเด้อฉันซื้อสลัดมาให้เธอ จัดสลัดให้เธอเพิ่นว่า <laughs> ขอบคุณค่ะยายไหมก็จัดใส่จานค่ะ แล้วก็จะทานตอนมื้อเที่ยงนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าใครไม่อยากทานเมนูอะไรที่มันหนักๆท้องมากก็มาทานสลัดค่ะ ถามว่าสลัดนี่อ้วนไหมก็เหมือนกันค่ะ ก็อ้วนนะคะ ทานมากๆ ทานแบบมันก็ทำให้เราอ้วนได้เหมือนกันค่ะ แต่มันอยู่ที่เราจัดระบบระเบียบของเราค่ะ ก็ แต่เราต้องทานแป้งบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ ใครลดความอ้วนนี่ไม่ทานแป้งไม่ได้นะคะ แป้งนี่ต้องทานนะ ของหวานคือพวกนั้นมันต้องมีบ้างค่ะ อย่างนั้นมันจะขาดแป้งแล้วอันตรายค่ะ บางคนเคยเห็นออกข่าวนะคะ ไม่ทานแป้งเลย นั่นอันตรายตลอดชีวิตเลยค่ะ ไม่ใช่ว่าจะดีนะคะเพื่อนๆค่ะ บางอย่างเราก็ต้องดูเหมือนกันว่าอันไหนน่าทาน อันไหนไม่น่าทานเนาะ มันอยู่ที่มองเฮาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ แต่ยายไหมก็ไม่ถึงกับควบคุมมากค่ะ ยายไหมก็พอลดลงบ้าง ยายไหมก็อยากกินกลับขึ้นมากิน แต่อาจจะเลือกกินบ้าง ยายไหมก็ประมาณนี้ค่ะ วันนี้มาทานสลัดเมนูเบาๆค่ะ สามีซื้อให้ และขอบคุณทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เข้ามาคอมเมนต์ให้กับยายไหม น่าฮักน่าฮัก บางคนเพิ่นก็ฟังยายไหมเว้า เพิ่นก็แซวยายไหม <laughs> บางคอมเมนต์เพื่อนๆแซวมายายไหมก็ขำ ขำ ขำจนขี้แตกขี้แตนค่ะพี่น้องค่ะ ขำจนนั่งไส้ขดไส้งอ มันขำอีหลีนะพี่น้อง บางคอมเมนต์นะคะ เพิ่นก็ ยายไหม คนที่ว่ายายไหมบ้าเด้อค่ะ ยายไหมนั่งทำงานอยู่ ยายไหมขำอีหยังสักงักงักงักเวลาตอบคอมเมนต์ <laughs> โอ้ย ยายไหมก็ มันตลกเลยค่ะ บางคอมเมนต์เลยค่ะ พี่น้องค่ะ ผู้ใดเป็นคือกันบ่ เขาสิว่าเฮาบ้าบ่ เพิ่นนึกในใจเพื่อนข้างห้องก็เลย อีนี่บ้าบ่เนาะ <laughs> โอ้ย ยายไหมก็ขำค่ะ ขำแบบ โอ้ย มันตลกอีหลีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ขำแบบ มันทำให้เราแบบมีชีวิตชีวา การอ่านคอมเมนต์หัวเราะ ทำให้เราขำจนไส้ขดไส้งอเลยพี่น้องค่ะ ยายไหมก็ว่าคนที่ทำยูทูบเนี่ยเป็นกันแทบทุกคนนะคะเนาะ มันเป็นอย่างที่ตลกขำค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สิไปกินสลัดให้หมดจานก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ไปก่อนค่ะ เมนูสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ